สวัสดีคอบอลแฟนบอลทุกท่านครับวันนี้นะครับรีวิวก่อนเกมมาจัดมาให้เหมือนเดิมครับสำหรับในรอบชิงชนะเลิศ UCL น่าสนใจมากๆครับวันนี้เล่นที่เยอรมันครับในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกสนามรังเหย้าของบาเยิร์นมิวนิกครับที่อารีนานะครับนะก็นะครับมาถึงวันสักทีครับในรอบชิงชนะเลิศครับสำหรับปารีสไปชักแมงครับวันนี้นะครับคว้าแชมป์ในลีกไปแล้วครับนะครับนะก็ได้เป็นอีกแชมป์แล้วนะครับนะเหลือแค่แชมป์ UCL จะได้หรือเปล่าครับวันนี้เจอกับอินเตอร์มิลานครับลูกทีมของอินซาสกี้เองนะครับสภาพความพร้อมวันนี้โดยรวมแล้วน่าจะดีด้วยกันทั้งสองทีมเลยครับปารีสเนี่ยไม่มีตัวนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเลยครับส่วนนะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยก็น่าจะมีปีเตอร์นะครับเซเลเซสกี้เนี่ยที่ยังต้องเช็คฟิตอยู่นะครับนะแต่ที่เหลือก็อาจจะเป็นบิ๊กเช็คนะครับคาสโบนี่นะครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเกินใจต่ออินเตอร์มิลานครับว่าอยู่กันครบเลยครับเพราะว่าจะได้แนวรับอย่างเบนจามินปาวาเนี่ยกลับมาใช้งานในเกมนี้ด้วยนะครับนะก็น่าสนใจเลยครับเดี๋ยวพาไปดู line up ของ ปารีสกันหน่อยครับวันนี้ลูกทีมของลุยเก้ก็น่าจะมาในระบบแผนเดิมเลยครับ 4-3-3 นะครับแนวรุกวันนี้จะวางบางโคล่าครับฝั่งซ้ายตรงกลางลุกหน้าเป้าเนี่ยจะใช้เป็นเนี่ยอุสมันเดมเบเล่ครับนะครับขวาเนี่ยสเคเลียครับแน่นอนครับที่ได้มาจากนาโปลีครับตรงกลางมีฟาเบสลุยนะครับวิตินยายืนคู่กับเนี่ยเนเวสเหมือนเดิมครับส่วนแผน back four นะครับแนว4แนวรับวันนี้จะใช้เป็นเมนเดสฝั่งซ้ายครับปาโซยืนคู่กับมาคินยอสนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็คขวาเนี่ยเป็นฮาคิมี่ครับผู้รักษาประตูเป็นดาราดูมาเหมือนเดิมนะครับจัดมาในสภาพความที่น่าจะดีที่สุดเลยครับชุดนี้แหละครับที่ใช้ยืนชุดหลักของหลุยส์ดิเก้มาค่อนข้างที่จะยาวนานตั้งแต่ต้นฤดูกาลละนะครับส่วนอินเตอร์มิลานครับลูกทีมของนะครับซิโมอิซาสกี้เองครับวันนี้ที่ผมบอกไปคือจะขาดปีเตอร์เซอร์สกี้เดี๋ยวที่ยังเช็คฟิตแล้วก็จะเป็นบิชเช็คยังเช็คฟิตอยู่2รายนะครับแต่คราโบนี่เนี่ยยังเจ็บอยู่นะครับ ส่วนแนวระบบแผนการเล่นวันนี้ครับของอินเตอร์มิลานครับ 3-5-2 เหมือนเดิมครับระบบแผนเก่งของอิซากี้เลยครับหน้าเป้าวันนี้2รายครับเป็นมาคัสตูรามยืนคู่กับเลาโตโรมาติเนสเหมือนเดิมครับ2แค่สำคัญนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยมียึดตัวหลักเหมือนเดิมครับบาเลสล่าครับนะฮานาโกคูยืนไปถึงมาคิตยานนะครับ3ประสานข้างสำคัญเหมือนเดิมซ้ายเนี่ยเป็นดีมาโก้ครับขวาเนี่ยเป็นเอดูฟรีเหมือนเดิมนะครับส่วนขยับมาดูแผนแนวรับเนี่ยนะครับจะใช้เป็นเบนจามินปลาวายครับที่หายเจ็บกลับมานะครับนะเอเซบีนะครับแล้วก็จะเป็นบราชโทนี่เหมือนเดิมผู้รักษาประตูเนี่ยจอมเก๋าจอมหนึบอย่างยาซัมเมอร์เหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ในชุดเดิมชุดหลักที่ออกตาตัวจริงเหมือนกันครับสำหรับลูกทีมของซิโออิซาสกี้เองนะครับเจอกันมาเนี่ยไม่มีรายการบอลถ้วยใหญ่เลยครับที่เจอกันมาส่วนใหญ่จะเป็นรายการกระชับมิตรนี่จะเป็นเกมแรกที่สำคัญต่อทั้งสองทีมแล้วก็จะเจอกันในเลกแรกด้วยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้โอกาสจะจบใน 90 นาทีวันนี้ยากครับเพราะฉะนั้นวันนี้เจออินเตอร์มิลานครับวันนี้สอบผ่านใน 90 นาทีอย่างแน่นอนครับฝากด้วยการถ้าเพิ่มเติมยังไงก็หน้าช่องโปรไฟล์ครับข่าวสารข้อมูลต่างๆแล้วก็แนวทางที่ผมจะวางไว้ให้จะอยู่ในสมาคมเพิ่มเติมวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ